นั่นมันหมู่บ้านหมู่บ้านของใครกันน่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่เนี่ยเดี๋ยวฉันจะลงไปดูก่อนนะ โอเค แกอยู่ตรงนี้ดีๆล่ะอย่าหนีไปนะเว้ยบอกก่อน โอเคตรงนี้ เป็นหมู่บ้านจริงๆด้วย มีคนอยู่หรือเปล่า ไปครับเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนบ้าก็ได้การที่คนบ้าหายตัวไปอาจจะเกี่ยวข้องกับที่เฮ้ย นั่นใครครับน่ะมีคนจริงๆด้วยฮะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านติดทะเลแล้วก็มีคนอยู่ด้วยนี่มันหมู่บ้าน เฮ้ย นั่นมันนักประดาน้ำ เดี๋ยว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 
เขาว่าปัญหานี้มันจะยุ่งยากเกินไปแล้วนะยุ่งยากยังไงวะยุ่งยากเพราะว่าเราเนี่ยจะอยู่กันต่อไปยังไงอะทำมาหากินไม่ได้เลยหากินไม่ได้เราก็ต้องล่อนทรายกินหรือไม่ก็กินเบอร์รี่แถวนี้แหละ
รู้สึกว่าเขาจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของไม่เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรครับเนี่ยปลากระเบนคนพวกนี้สามารถขี่ปลากระเบนได้เหรอเนี่ย เขาเป็นพวกสายว่ายน้ำสินะ อืมเดี๋ยวเขาจะเห็นเราฮะ เราทำไงดีอะ ตรงนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่จัดการเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ดีกว่าเรายังไม่จัดการถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเราจะไปจัดการเขามั่วๆไม่ได้นะเนี่ยหาวิธีคุยกับเขาดีกว่านั่นมันบาริโอนิกนี่นะ ไอหมอนี่สัตว์ร้ายแห่งท้องทะเลแสดงว่าพวกเนี้ยเขาต้อง มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่นี่ถ้ามีปลากระเบนขี่แบบนี้ทำงานกันทางน้ำหรือเปล่าเนี่ยยอดไปเลยนะเฮ้ยเอาไงดีอะเรากลับไปที่ม้าก่อนไปบอกคนในหมู่บ้านก่อนดีกว่า
เฮ้ยใครอะ
หยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเฮ้ย
หยุดนะเว้ยหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแกเป็นใครลงมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ขอโทษครับ
ลงมาก่อนที่เราจะฆ่าเองอย่าตุกติก
ผมผมไม่ได้ตั้งใจฮะ
ไอ้ใครอะใครมาเนี่ยเฮ้ยใครวะ
เฮ้ยพวกนี้ไม่ใช่คนบ้านี่ มันพูดรู้เรื่องผมนึกว่าจะมีคนบ้าครึ่งนึงแล้วก็คนที่พูดรู้เรื่องครึ่งนึงนะครับเดี๋ยวผมลงไปครับใจเย็นครับพี่
ลงมาลงมาเด้ๆไม่อยากเจ็บตัวลงมา
เฮ้ยเอาไงดีเนี่ย เฮ้ย มา ถ้าเราหนีไปตอนนี้ก็ทัน
ลงมาเถอะ
ใครอะ
ข้าคือหัวหน้าเผ่าที่นี่ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอกลงมาซะใช่ลงมาลงมาเดี๋ยวนี้
ไม่ทำอะไรแน่นะครับ
เออลงมาเลย เฮ้ยไปหาหัวหน้าเผ่า
เฮ้ยอย่าพี่อย่าพี่อย่าอย่า
เอาปืนลง
โทษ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 ครับ
เอาปืนลงเดี๋ยวนี้นะ
โทษโทษครับโห เฮ้ยคนพวกนี้น่ากลัวจริงๆเนี่ยโหปลากระเบนอะไรกันครับเนี่ย
ไปหาหัวหน้าเผ่าซะถ้าไม่อยากตาย
โอ้ยทำไมต้องขู่กันขนาดนี้ด้วยครับผมไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่จริงๆนะฮะ
ไป
โอ้อะไรครับเนี่ยนั่นน้ำอะไรครับ
นี่ปลาของเราสามารถโดดได้
โดดเหรอครับโดดจากน้ำอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่แล้วอย่าไปยุ่งเลยนะไปซะ
โอเค ได้ฮะ ไหนครับ นี่เหรอครับหัวหน้าเผ่า สวัสดีครับคุณหัวหน้าเผ่าใช่ไหมครับ
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าข้าไม่ใช่หัวหน้าเผ่าหรอกข้าเป็นช่างตีเหล็กเออนี่ไงทำงานของข้าอยู่อย่ามายุ่งดีกว่า
เออแล้วหัวหน้าเผ่าครับ
ก็อยู่ในแอ่งน้ำไง
แอ่งน้ำนี่นะไหนล่ะครับอยู่ตรงไหนครับไม่เห็นมีเลยหรือว่าหัวหน้าเผ่าที่นี่จะเป็นจะเป็นหอยเหรอครับ
จะบ้าหรือยังไงข้าอยู่ตรงนี้
อ๋อเออนี่เหรอครับ เอ่อว่าแต่มีอะไรเหรอครับ
เอ็งเป็นใครมาจากไหนเนี่ยเอ็งเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
เราจะบอกเรื่องหมู่บ้านเราเลยไม่ได้เออคือผมมาเป็นคนเล่ร่อนนะครับผมเดินทางแถวนี้เฉยๆฮะ
เฮ้ยเป็นคนเล่ร่อนมาอยู่หมู่บ้านเราไหมแต่ว่าต้องช่วยงานเรานิดนึงนะ
เฮ้ยสวยแล้วอยู่หมู่บ้านเหรอแล้วคนที่หมู่บ้านจะว่าไงเนี่ยอ่ะตามน้ำไปก่อนเออมีอะไรให้ผมช่วยครับผม อยากอยากให้ผมช่วยอะไรเหรอครับ
เออก็คือ
เราเป็นหมู่บ้านหาปลาแล้วเรามีปัญหาน่ะปัญหาอะไรเหรอครับ
เราเจอสัตว์ร้ายทะเลลึกบุกเข้ามาในน่านน้ำของเราน่ะสิ
สัตว์ร้ายทะเลลึกมันคือตัวยังไงครับผม
เอ้ยมันคือเจ้าโมซาซอรัสน่ะ
โมซาซอรัสเหรอครับผมไม่ค่อยรู้จักเลยครับโมซาซอรัสอะไรอ่ะแล้วแล้วผมจะช่วยอะไรได้ครับ
เราต้องการใครสักคนมาช่วยล่อปลาให้หน่อยอะสิแม้แต่งานนี้มันเสี่ยงอะคนในหมู่บ้านข้าก็ไม่อยากให้ตายข้าไม่ได้จะใช้งานเองนะแต่ถ้าเกิดอยากเข้ามาแล้วก็ ลองไหมล่ะลองทำงานนี้ดู
เออปฏิเสธไม่ได้ด้วยสิปฏิเสธเนี่ยเราต้องแย่แน่เลยได้ครับว่าแต่ทำยังไงล่ะฮะ
เอ้ยงานมันง่ายแค่นิดเดียวเองก็แค่ใช้กระเบนของเรา
จริงเหรอฮะผมจะได้ใช้ปลากระเบนของคุณ
จริงสิปลากระเบนของเราเนี่ยมีชื่อว่าแจ็คกับโรสเป็นคู่ผัวตัวเมียกันถ้าเองใช้มันก็ต้องดูแลดีๆนะ
ได้ฮะแต่ว่าไอสัตว์ร้ายทะเลลึกอะไรเนี่ยมันเป็นตัวยังไงเหรอครับ
เดี๋ยวให้คนในหมู่บ้านเราพาไปดูแล้วกันมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอก
ไม่ได้น่ากลัวคงเป็นพวกตัวคงประมาณปลาฉลามอะไรอย่างนี้ละมั้ง
ถ้าเองคิดว่ามันตัวเท่าปลาฉลามข้าก็ทำเองได้ข้าว่ายน้ำแป๊บเดียวข้าก็ปรูดออกไปได้แล้ว
น่านน้ำของเราอ่ะมันถูกเปิดอยู่แบบ
เดี๋ยวให้ลูกน้องพาไปดูสถานที่ข้าไม่อยากออกจากตรงนี้
ท่านชื่ออะไรเหรอครับ
ตัวข้าเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเผ่าดำน้ำ ข้าชื่อว่าสวิม
อ๋อคุณสวิมเหรอครับผมชื่อจิมมี่นะฮะ
อ๋อเจ้าจิมมี่อย่างนั้นเหรอได้ได้ยังไงก็ลองไปดูสถานที่ก่อนนะ
โอเคครับผมเราต้องไปดูสถานที่ว่าแต่ใครจะเป็นคนนำเราไปเนี่ยนี่เหรอแจ็คกับโรสเท่มากเลยนะปลาพวกนี้ เขาสามารถฝึกมันได้
เฮ้ยว่าไง
คนไหนพูดนะเนี่ยผมผมงงฉันเองพี่เหรอครับใช่แล้วฉันเอง พี่จะพาผมไปดูงานใช่ไหมครับตามฉันมาแต่ว่าฉันต้องอยู่ในน้ำอย่างเดียวนะอยู่ในน้ำได้ครับพี่ออกประตูไปเลยเด็กๆเข้ามาก่อนนี่คือเด็กเหรอครับเนี่ยตัวโตขนาดนี้บอกเด็กนะครับพี่ว่ายไปเลยนะฮะได้เลยเดี๋ยวข้าเปิดประตูให้เปิดประตู ประตูนี่เหรอโอ้โหบานใหญ่มาก นี่นี่นี่ ไปเร็วๆเดี๋ยวเด็กๆมันจะออกไปเร็วเออว่ายออกมาโอ้โหพี่แล้วผมไม่มีอุปกรณ์ดำน้ำแบบพี่เหรอทำไมพี่มีแต่ผมไม่มีโอ้พี่พี่หางานอะไรมาให้ผมทำเนี่ยผมจะทำได้เหรอครับก็นั่นแหละปกติแล้วพวกเราเนี่ยจะหากินแถวนี้โดยการฆ่าป่าแต่ว่าพอไอ้หมอนี่มันมาเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยออกไปข้างนอกก็มีคนตายหนักหน่มหนักหนาแถมยังมีกลุ่มคนอีกหลายคนที่อยู่ข้างนอกคนของหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่ากลับเข้ามาไม่ได้เพราะว่าจะโดนมันกินเอาดังนั้นเนี่ยหัวหน้าก็เลยอยากให้เราล่อมันออกไปเป็นความผิดของคนเปิดประตูเฮ้ยผมเห็นอยู่ประตูตรงนี้ใช่ปะใช่แล้วตรงนั้นแหละผมต้องว่ายน้ำอย่างเดียวใช่ไหม ว่ายมันก็ดีไอ้หนุ่มเองจะเอาเครื่องประดาน้ำปะล่ะผมเปลี่ยนชุดไม่ได้ฮะแปลกคนนะเองเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมเดินไปดีกว่าโอ้โห ไอปลาตัวนี้นี่มันตัวใหญ่มากเลยนะพี่นี่ใช่ไหมมันเข้ามาทางนี้เหรอใช่แล้วประตูน้ำตรงนี้แหละมันเข้ามาปกติแล้วปลาใหญ่ๆมันจะไม่เข้ามาในเขตน้ำตื้นแต่ว่าไอตัวนี้ไม่รู้ว่าใครเผลอมันก็เลยเข้ามาพอดีทำให้พวกเราทำงานกันลำบากแล้วเป็นแบบนี้มากี่อาทิตย์แล้วครับประมาณ สองสาม เดือนได้แล้วตอนนี้เสบียงอาหารเราก็หมดแล้วอยากให้ใครสักคนมาช่วยจริงๆแต่พวกเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงมากนะแล้วอย่างนี้ผมต้องทำยังไงครับผมง่ายมากนายก็แค่ขี่ปลากระเบนให้เป็นแล้วก็ไปล่อมันออกไปทางช่องตรงนั้นนั่นเองโอโอเคครับพี่อย่างนั้นเนี่ยพี่ก็สอนผมขี่ปลากระเบนหน่อยฮะผมขี่ไม่เป็นใครๆเขาก็ฝึกกันทั้งนั้นถ้ามันไม่เชื่อผมอะพี่อย่าไปกลัวปลากระเบนมันเป็นปลาน่ารักเหมือนปลานีโม่ปลาการ์ตูนพวกนี้นี่แหละถ้าอย่างนั้นก็ฝากด้วยนะครับโอเคกลับเข้าหมู่บ้านดีกว่าอย่าออกไปไกลเดี๋ยวโดนพวกมันแดกโอเคครับผมโหตัวมันใหญ่มากเลยนะน่ะไปพี่ ไปเข้าไปเข้าไปเด็กจะออกครับเด็กจะออกแล้วมีวิธีการยังไงครับตัวไหนคือแจ็คตัวไหนคือโรสอะพี่แจ็คก็คือตัวสีน้ำเงินส่วนโรสก็คือตัวสีแดงนี่จะเรียกว่าสีแดงกับสีน้ำเงินได้จริงๆเหรอครับมันดอนดอนแดนแดนแบบนี้นะพี่นั่นแหละเอ็งชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงอ้าวถามผมแบบนี้ผมก็ชอบชอบผู้หญิงดิพี่ชอบผู้ชายผมไม่ใช่สายเหลืองเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้นเขาหมายความว่าชอบสัตว์เพศชายหรือเพศเมียเขาพูดผิดใช่ไหมเพศผู้เพศเมียอ๋อผมตกใจดิพี่ถ้าบอกว่าผมชอบเพศผู้แล้วก็ผมสายเหลืองเลยนะเออเหลืองไม่เหลืองก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาโอเคงั้นผมขอเพศเมียไปก็แล้วกันครับพี่ได้เลยดูแลดีๆนะนางโรสมันจะได้ไว้ออกลูกให้เราได้ครับพี่โรสเหรอฮะโอเคขอบคุณครับผมว่าแต่ใช้งานยังไงเนี่ยเอ็งก็ขี่มันเลยโอเค นี่อ่ะพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยพี่มันขี่ขี่ได้จริงๆเหรอครับเนี่ยแล้วอย่างนี้มันดำน้ำไปผมไม่จมน้ำตายเหรอโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เอ็งขี่คล่องไวดีนี่บังคับดีๆจับแน่นๆจับแน่นๆหน่อยนะน้องนะแน่นอนนะพี่ผมจับแน่นอยู่แล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโปลากระโดดมันกระโดดได้ด้วยเหรอครับมันเป็นปลาหรือมันเป็นอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้เหมือนม้ามากเลยนะฮะข้าเรียกมันว่าสกีบกสกีคืออะไรครับพี่เองไม่รู้จักหรอกมันเป็นศัพท์ที่ข้าใช้เรียกกันเองสกีเหรอฮะอย่างนั้นเนี่ยผมขอออกไปแล่นข้างนอกได้ไหมครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไปได้น้อยมากเลยฮะ แถมถ้าเกิดว่าโดดขึ้นไปบนบกมันคงไม่ชอบแน่ครับพี่ออกไปเองก็ต้องไปลองงานเลยนะเพราะมันไม่มีที่ให้เองฝึกหรอกพอออกไปไอโมซามันเห็นมันก็กัดเองแล้วเองคิดว่าเองจะทำได้ไหมล่ะโอ้พี่มันก็เสียวอยู่นะผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ฮะมันก็ไม่ได้บังคับยากอะไรขนาดนั้นอุ้ยอุ้ย นี่มันเป็นปลาหรือมันเป็นนกเนี่ยพี่ มันเป็นปลาผสมนกได้เลยนะเนี่ยมันล่อนกระเชาะน้ำเลยโอ้โหโดดเอาพี่ <laughs> มันโดนหัวพี่โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงผมว่าผมพร้อมจะออกไปจัดการกับมันแล้วครับได้เลยขอให้โชคดี โอเคครับชาวไม่มีชื่อนะฮะก็สำหรับ ARK Shadow ใน part นี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยใน part หน้าเนี่ยผมต้องไปเจอกับเจ้าตัวโมซาซอรัสเราจะต้องล่อมันให้ออกไปจากประตูน้ำที่เปิดไว้ของเผ่านักดำน้ำพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะต้องตื่นเต้นมากแน่นอนครับสำหรับแสนเลวที่ยังบังคับปลากระเบนไม่ค่อยเป็นแบบนี้จะเกิดเรื่องราวอะไรจะฮาแค่ไหนหรือว่าจะมันจะเร้าใจแค่ไหนรอติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ